คลิปนี้จะมาทำลูกโป่งเด้งดึ๋งนะคะ อุปกรณ์มีลูกโป่งอันใหญ่เลยนะคะแบบยาวๆค่ะ ที่เป่าลูกโป่งนะคะ มีลูกแก้วเด้งดึง ลูกแก้วหรือว่าลูกเด้งดึ๋งก็ได้นะคะ
ของหนูแย้มมีครบแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
3อย่างค่ะ
4 อัน
วิธีการทำง่ายไหมคะ
ก็แค่เอาเปิดลูกโป่งอย่างนี้แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ปิด
มา ปิดกับลูกโป่งและลูกแก้วมันก็จะไหลตกลงไปข้างล่างใช่ไหมคะโอ้หนูแย้มจะแตกไหม ตอนนี้ลูกแก้วหนูแย้มอยู่ไหนแล้วอะ
อ้าว
เอาลูกแก้วหนูแย้มหาย
หลุดไปตรงหัวนี้แล้วนี่หรือเปล่าหลุดอยู่นี่
อุ้ย ไหน เข้ามาอยู่ข้างในแล้วเหรอ
ใช่ เห็นลูกใหญ่ๆ
อ๋อ อุ้ย ชิม
มันบางมากเลยอ่ะ
น่ากลัวมากหนูแย้ม มันจะแตกเลย แย้มแม่ไม่กลัวมาก แย้มเราต้องขยับให้ลูกแก้วของเราหล่นไปข้างล่างเราเป่าลูกโป่งเสร็จแล้วก็เอาที่สูบลูกโป่งออกลูกแก้วก็จะอุดรูตรงปากลูกโป่ง
นี่โอโลแรง
ดูก่อนนะ
ตัว แต่
แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยน้องลงข้างล่าง
ไม่รู้จะเด้งไหมนะ
โอเคลองดู
ได้รอบเดียวอ่ะ
ทำไมไม่เด้งอ่ะไม่เหมือนที่เราคิดเลยอ่ะ
มันมีหงอนตรงนี้ไงมันจะเอียงไปเอียงมา
ไม่เหมือนที่เราคิดเลยเนาะ ลูกโป่งมันเป็นลูกโป่งเกลียวอะ แย่แม่ปุ๋ยกลัว
มันเป็นลูกโป่งไม่ใช่
แย่ หนูแย้มโอ้ยกลัวโหของหนูยิ้มอ่ะ มันเหมือนสาหร่ายเลยอ่ะยิ้มแย้มตอนนี้ มันไม่ค่อยเด้งอะไรเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยของหนูยิ้มทำได้1 2 3เฮ้ย เฮ้ยไม่ทำอะไรเลยนะมันเด้งเองเลยอ่ะ
มันต้องใหญ่ๆ
โอ้ยมันต้องใหญ่ๆจริงอ่ะ
ใหญ่มาก
เย้ เฮ้ยหนูแย้มเป่าได้ยาวมากเลยอ่ะ
ไป
แม่ปุ๋ยว่าไหนลูกแก้วของเราลูกขนาดไหนนะปุ๋ยดูก่อน
เล็ก
ไอ้ลูกแก้วอุ้ย
อีกละมันไม่แข็งแรงเลยอ่ะมีแค่นี้เองเหรอลูกโป่งอ่ะ
แป๊บนึงนะ ลูกแก้วของเราอ่ะมันเล็กเกินหนูแย้มต้องเอาใหญ่กว่านี้
โอเค
อันนี้แหละหนักๆอันนี้แม่ปุ๋ยว่าเชียร์อันนี้ แย้มแม่ปุ๋ยกลัวของหนูแย้มหนูแย้ม แย้ม
ไปเป่าทางโน้นด้วยสิไปเป่าทางโต๊ะนู่นสิ
เดี๋ยวเสร็จแล้วนะก็เอาออกนะแล้วลูกแก้วนะ ตอนนี้ลูกแก้วอุดรูอยู่นะ อุดรูอากาศออกนะหนูแย้ม มาจากไหน ไปตรงนู้นสิ มันน่ากลัวไง นั่นไงนั่นไงมันต้องเป่าลูกใหญ่กว่านี้ แย้มต้องไปเป่าลูกใหญ่กว่านี้ ตอนนี้ลูกโป่งของเราอ่ะแตกไปเยอะแล้วหนูแย้มตอนนี้หนูแย้มใช้ลูกแก้วนะคะ
ต้องรีบนะแม่ปุ๋ยเพราะไม่งั้นลมมันจะหลุดแถมลูกแก้ว
ข้างในลูกโป่งไป ไปสิ โอ้โอ้โอ้ นี่ไง อุ้ย
ลูกแก้วเวอร์เดี๋ยวว่ายัง
ต้องรอลูกโป่งที่แม่ปุ๋ยสั่งที่มันดีๆมันตรงๆมันต้องใช้ลูกโป่งที่มันตรงๆค่ะ
สั่งมาเพิ่มเหรอ สั่งอีก
สั่งแล้วนะแต่ยังไม่มา อันเนี้ยแม่ปุ๋ยอยากลองดูว่าถ้าเกลียวๆอ่ะมันจะทำได้ไหมตอนนี้เรามาดูกันค่ะว่าลูกโป่งของเราอ่ะเหลือกี่ลูกของหนูยิ้มเหลือกี่ลูกคะ
2 ลูก
2 ลูก
3 ลูก
ของหนูแย้มเหลือ1 2 3ไหน3 4 ลูกก็เปล่าอ๋อ3 ลูกจริง ยิ้มลองสูบแบบสุดๆเลยไหม
มันแตก
จริงเหรอ
ใช่เมื่อกี้มันก็สุกแล้วมันก็แตก
ยิ้มยกขึ้นหน่อย อ่ะมาดูกันนะอันนี้หนูยิ้มใช้ลูกบอลเด้งดึ๋งที่ไปหยอดเหรียญนะคะ หันหน้ามาทางนี้นะ อุ้ยมันเด้งอยู่นะ นี่เห็นลูกแก้วไหมเสร็จแล้วแล้วก็เอาลูกแก้วลงมาไปข้างล่างปิดรูลมมันก็จะไม่ออกนะคะ นี่ไงนี่ไงหนูยิ้มปล่อยแล้วก็วิ่งออกมาเลย มันต้องคอยประคองเนาะโอ้ยของหนูแย้มสีฟ้าโอ้โห ของหนูแย้มไม่เด้งเลยอะ มันไม่เด้งเลย <laughs> ทำได้นะคะแต่ยังทำได้ไม่ดีที่สุด ลูกโป่งแท่งยาวมาส่งแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะคะจากครั้งแรกที่เราแบบ มันเล่นไม่ได้ไปค่ะเทลงไปเลย เทลงออกมาหมดเลยค่ะ โอ้ย ได้ไหมหนูยิ้มคิดว่าจะได้ไหมขนาดเนี้ยแต่ตอนนี้นายใครอยากจะมัดตรงหัวแล้วก็มัดตรงก้นเอา นี่ไงนี่ไงหนูแย้มสุดละแย้มใส่ลูกแก้วได้ยังอะคะ
ลองดูก่อน
อ๋อลองดูก่อนแล้วหนูยิ้มไม่มัดตรงปลายนี่เหรอคะ
มันน่าจะไม่ต้องมัดนะหรือว่ามันต้องมัด
ใส่ลูกบอลไปยังโอ้นี่ไงเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนลูกบอลอยู่ข้างในแล้วนะ อุ้ย ลูกบอลมันไปติดอะมันก็เลยหยุดอะ ลองปล่อยมือดู มัดเธอมา มัด แม่ปุ๋ยมัดให้มา โอเค
อาจจะเป็นสำหรับทำอย่างอื่นก็ได้
เป็นไปได้ค่ะมีลมออกละ อุ้ย อุ้ยมีโอกาสนะ ยิ้มพอก่อนไหม ลูกบอลอยู่ข้างในแล้วนะ1 2 3แรงๆ นั่นไง ทำได้ โอ้โห เอาแล้วหนูย้ำสูบแล้ว
ทำไมลมมันไม่เข้าอ่ะ
จริง ทำไมเราไม่เข้าอ่ะอ๋อ ลูกแก้วไปติดอุ้ยมันขาดแล้วนะ ลูกแก้วขาด เออลูกโป่งขาดไม่ใช่ลูกแก้วขาด ไม่มัดหรอ แย้ไม่มัดเหรอลูก แย้มัด มัดก่อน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 
ฮะ
ฮะ คืออะไรอ่ะ
ทำไมมันเป็นตรงนี้อ่ะ
มันต้องดึงก่อนเปล่า อ่ะ มาเร็ว สูบเลย นี่ไง มันก็พุ่งหน้าพุ่งหลังยิ้มต้องดึงโอ๊ย
เอาเดียวนี่แหละ ไม่ดีเท่าไหร่
ใช่ มาลองดูสองคนพร้อมกันเลยนะมาดูลูกแก้วของหนูแย้มก่อนนะเป็นลูกแก้วพลาสติกสีแดงนะคะเห็นไหม เดี๋ยวนะ แล้วส่วนของหนูยิ้มเป็นลูกแก้วยางสีม่วงนะคะ นะทางนี้ พร้อมนะ1 2 3ทำได้ ทำได้ ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ โอ้ยทำได้ค่ะเราต้องสูบลูกโป่งให้ตึงๆยาวๆ
ไม่ใช่
ทุกคนเนี่ยตรงปลายตรงเนี้ยจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้ แต่เผอิญว่าแม่ปุ๋ยจะจำเป็นต้องตัดเพราะว่ามันขาดมันโดนมัดมาก็ไม่รู้ว่าเขามัดทำไม พอมันเป็นยังไงรู้ไหมพอหนูแย้มมาสูบอ่ะยิ้มแย้มมาสูบ ลูกแก้วอ่ะมันหลุดออกมาเลยทุกคนมันไม่มีตัวเนี้ยยึดไว้อ่ะ หนูแย้มก็เลยได้แค่อันเดียวเหรอคะ โอ้ หนูยิ้มได้กี่อัน
แม่ปุ๋ยลืมมา เป็นเครื่องดนตรี
เป็นเครื่องดนตรีเลย
หรือว่าเขาให้ทำเป็นเครื่องดนตรี
เป็นไปได้ งั้นก็รอ สั่งใหม่เดี๋ยวสั่งเป็นแผงเลย
โอเค
ใหญ่ๆสั่งเป็นแผงอะ
ทำเป็นเครื่องดนตรีหรือเปล่า
เป็นไปได้
แกะมาแกะหน่อย
มาแกะอีกแล้วเหรอ
ใช่อยากลองดู
รอบที่สอง ทำได้จริงๆมันทำได้ค่ะแต่ลูกโป่งของเราอ่ะมันทำลูกโป่งเด้งดึ๋งที่เราอยากทำอ่ะไม่ได้
แม่ปุ๋ยมัดตรงปลายให้
แม่ปุ๋ยสั่งใหม่ งั้นรอแม่ปุ๋ยสั่งลูกโป่งมาอีกรอบนึงนะคะ ปล่อยลูกเท่าที่มีก่อน อันนี้เขาปล่อยได้ไหมคะ จริงๆมันทำได้นะ ดูดิ